ผ่อง สะมาเลิก เจ้าอาวาสวัดองค์ตื้อ ประธานองค์การพุทธศาสนสัมพันธ์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งถือเป็นผู้นำคณะสงฆ์สูงสุด ในฐานะที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี และได้เป็นประธานเปิดงาน พุทธพลิกสุวรรณภูมิ สามัคคีธรรม แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง ซึ่งจัดขึ้นโดยชมรมโพธิคยา เก้าแปดศูนย์ สถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ ร่วมกับมูลนิธิวีรภุชงค์ที่เมืองเสียมราช ประเทศกัมพูชา โดยมีประธานสงฆ์และพระธรรมทูต ห้า ประเทศกว่า สองร้อย รูป มาร่วมแลกเปลี่ยนมิติทางพุทธศาสนา รวมถึงเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างดินแดนสุวรรณภูมิทั้ง ห้า ประเทศ ได้แก่ประเทศกัมพูชา ประเทศพม่า ประเทศลาว ประเทศไทย และประเทศเวียดนาม พร้อมอุบาสกอุบาสิกากว่า หนึ่งร้อย คน เข้าร่วมประชุมเสวนาธรรมในครั้งนี้ โดยทางเจ้าอาวาสวัดองค์ตื้อได้แนะนำหลักธรรมพร้อมเผยแผ่แนวทางในการดำรงตนในธรรม เพื่อเอาตัวรอดในยุคโลกาภิวัตน์ว่า เราทุกคนล้วนแต่เป็นลูกศิษย์ของพระตถาคต ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ชี้แนวทางไว้แล้ว สำหรับพุทธศาสนิกชน คือการตั้งมั่นอยู่ในศีลห้า หากทำได้ ไม่ว่าโลกจะเป็นอย่างไร ก็สามารถอยู่รอดได้ ส่วนพระสงฆ์ก็ต้องตั้งมั่นอยู่ในศีลอันบริสุทธิ์ มีทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา ปฏิบัติตนให้เป็นที่เลื่อมใส เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น นี่คือแนวทางที่เราควรนำไปปฏิบัติ
ข้อปฏิบัติห้าข้อ คือกันกับมาเว้าอยู่ นิวยอร์ก เส้นทางไปสู่สันติภาพ บ่มีเส้นทางอื่น มีอยู่ห้าเส้นทาง หรือว่าห้าขั้นตอน เว้ารวมแม่นศีลห้า
ทั้งนี้พระมหาผ่อง สะมาเลิกยังกล่าวต่ออีกว่า ในดินแดนสุวรรณภูมิทั้งห้าประเทศจะรวมเป็นหนึ่งเดียวได้ ขึ้นอยู่กับพระสงฆ์ อุบาสก อุบาสิกา ที่จะต้องปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างในการละสังโยชน์สาม ได้แก่สักกายทิฏฐิ
แผ่พุทธศาสนาได้เผยแผ่ลักษณะใด
คือความเห็นเชื่อผิดในตัวตน วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยไม่แน่ใจในพระรัตนตรัย
การเผยแผ่พุทธศาสนาในลาวเฮ็ดวิธีใด
และศีลัพพตปรามาส
เห็นว่าปัจจุบันนี้นะธรรมะเข้าถึงประชาชนนี่ยังยาก
คือความถือมั่นในข้อบังคับ และข้อปฏิบัติที่ทำตามกันมาอย่างงมงาย
แล้วยาบ้า
ซึ่งหากละสามสิ่งนี้ได้อย่างสมบูรณ์
เพิ่มขึ้นเรื่อย
ถือว่าสามารถมีโอกาสบรรลุโสดา
แต่ว่าเรามันก็ยังแข็งดี
พุทธศาสนานั้นเนี่ยนะครับก็ นำสู่สันติภาพ
ค่ะ
เรามี เอ อี ซี ใช่ไหมฮะ อาเซียน
ค่ะ
แล้วก็เศรษฐกิจ อันนี้เนี่ยดูเหมือนว่า ทั้งห้าประเทศเนี่ยนำเอาศาสนาพุทธเนี่ยมาประชุมร่วมกันที่กัมพูชามี พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่
ค่ะ
ไปร่วมประชุมกันเนี่ย เหมือนกับว่าจะรวม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น เอ บี ซี ได้ไหมฮะ นะฮะ
เอ บี ซี เหรอคะ
E แทนที่จะเป็นเศรษฐกิจแต่ก็เป็น B ก็เป็นศาสนาพุทธนะฮะเป็น
Economic ค่ะ อืม
เอ บี ซี
ค่ะ
ดูท่าจะดีอยู่ พักกันสักครู่ครับ